สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ 3 minutes English in car 3 นาทีที่จะทำให้ทุกที่กลายเป็นโรงเรียนสอนภาษาค่ะ วันนี้นะคะครูนิคมีคำว่า work มาฝากค่ะคำว่า work เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทำงานได้อย่างเดียวนะคะ มันแปลว่าอะไรได้บ้างไปดูกันค่ะ คำแรกนะคะก็คือคำว่า work out นะคะ work out work out ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าออกไปทำงานข้างนอกนะคะคำว่า work out ตัวนี้สามารถแปลว่าออกกำลังกายได้ด้วยค่ะ หรือว่า exercise นั่นเอง ปกติเราก็จะพูดแค่ exercise ไปออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะ ลองใช้คำใหม่ดู professional มากเลยนะคะ คือคำว่า work out ยกตัวอย่างเช่น I work out at the gym three times a week. I work out at the gym three times a week. ฉันเนี่ยไปออกกำลังกายที่ยิม 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะอ่ะหรือคำว่า work out ตัวนี้ยังสามารถแปลว่า พัฒนา แปลว่าดำเนินไปแบบนี้ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น Good luck for your future. I hope everything works out well for you. Good luck for your future. I hope everything works out well for you. ก็คือโชคดีกับอนาคตของคุณนะคะ ขอให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปหรือมันพัฒนาไปในทางที่ดี รูปแบบที่ 3 ค่ะนะคะของคำว่า work out ตัวนี้มันสามารถแปลว่าคำนวณนะคะในทางคณิตศาสตร์ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น The total bill for three people is 900 baht. It works out 300 baht each. The total bill is 900 baht. It works out 300 baht each. ก็คือราคาทั้งหมดคือรวมบิลทั้งหมดแล้วเนี่ยมัน 900 บาทนะคะ ก็คือคำนวณออกมาแล้วมันคือ 300 บาทต่อคนอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือคำว่า work out ในทางคณิตศาสตร์นะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเกี่ยวกับการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น 346 multiplied by 71. I need to do this on paper. I cannot work out in my head. จำนวนคูณเนี่ยคือตัวเลขมันเยอะมากเลย ฉันเนี่ยไม่สามารถคำนวณได้ในสมองต้องเขียนบนกระดาษแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือคำว่า work out นะคะสำหรับคำว่า work ที่ไม่ได้แปลว่าแค่ทำงาน And that's it for 3 minutes today. วันพรุ่งนี้นะคะ 3 นาทีครูนิคจะมีอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามกันนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ครูนิคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครูนิคด้วย Goodbye.